ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน สักจึกมาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวสักจึกมาฮอดบ้านแล้วสบายดีงามๆก่อน
สบายดี
อันนี้เป็นพ่อบ่าวสักจึกพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมนะพ่องามๆหน่อยวะเออ ชม
สบายดีท่านผู้ชม
อันนี้แม่นแม่บ่าวสักจึกพี่น้องเนาะนี่แม่นแม่เนาะ
สบายดีท่านผู้ชม
เป็นยังกิน
ลาบปลา
ลาบปลาพี่น้อง นี่ สบายดีท่านผู้ชมเด้
สบายดี
เป็นลาบปลาพี่น้อง
สั่งให้ปีไปเสื่อน มักนาว
ก้อยห้อยเด้
ก้อยหอย
อ่า
มะนาวเราเบาๆ
มา
บ่ไปลอง
มาหอด
ปลาสอนบ่ปลาสอนปลา
แกงปลาพี่น้อง ก้อยห้อย แล้วก็ลาบปลา
เอากลัวกลัวบ้า เพราะมันมัน
เด็ดสุด
เรายังไง
เรา ของฝากจาก
ของฝากจากรัสเซียพี่น้อง แขกเอามาฝาก ของฝากจากรัสเซียแสบคักเนาะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บของดีจากรัสเซีย
ของดีจากรัสเซียพี่น้องเนาะ มาเด้อกินลาบน้ำกันพี่น้อง ลาบปลาพี่น้อง
คอยบ้านค่อยมันติดกับมาสารวัตร
ก่อยผักกระเดา
กินเขาเลยล่ะ กินก็ว่า
บ่ทางในมันก็สุกหรอวะ เขาไม่ใหญ่ก็บ่แซ่บ เขาเฮ็ดนาตั้งบ่แซ่บ
คนเฮ็ดหน้านี่คนเฮ็ด สวนผักพี่น้อง สวนผักสาวคู่ได้ดีเถอะ โดย เฮ้ยน้องป่าพี่น้อง
อีพ่อ
เฮ้ย
อีพ่อเอ้ย
เฮ้ย
ปู่ก็รักกินให้พ่อมันเลย
นี่
เออเอาให้ปู่กินเด้อ
เออ
ปู่บอกว่าปู่อยากกินหอยเชอรี่
นี่ ตอนนี้เนาะ เป็นเสาร์ อากาศก็หนาวพี่น้องเนาะบ่าวสจิกสิพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวเชียงคานเนาะ เอ้ย ก็เลยว่ามีโอกาสพาเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นมายาม สบายดีเด้
สบายดี
ได้แต่สบายดีเด้อแนวอื่นบ่ได้นะ สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้อลูก
สบายดี สบายดีแม่
สบายดีลูก
สวัสดี
ไปเดินทางไปกันท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางแล้วพี่น้องสังเกตซ้ายมือ อ่าและก็ขวามือของบ่าวสักจึกนี่คือสวน หมากถั่วเขียว เนาะ ประชาชนก็มีโอกาสได้ ทำมาหากินพี่น้อง อุกใจแต่อย่างเดียวนี่แหละคือถนนหนทาง เนาะตอนนี้ก็สิขอแวะ พาพ่อพาแม่ไปเยี่ยมลูกชายเพิ่นเนาะเป็นน้องติดบ่าวสักจึกเอง
นี่คือมาเพศแรงกว่าไปจน
มักเผ็ดละวะ เผ็ดนะ
เข้าไปฟักดอกจิก ไม้แม่มาพ่อมานะลูก
เอาใหม่เลยทีเดียวปะ
ให้เอาไม้แด กล่อง
มีดอกไม้ดอกหยังเด่น มีหวะ
โอ้
แดงจกค้ายังถ้ายามึง มีบ่บ่ มี
ลูกชายเพิ่นสมมาพี่น้อง
มื้อนี้ลูกทั้งสองมีดอกไม้ พาเงินมาขาย ค่ายบุญพ่อแม่ ฐานมาได้ปางผิดศพ นบผิดพลาด สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ดีขอ สุมสู้มาลา โทษพ่อแม่อ้ายลุง บ่ให้มีบาปกรรมแก่ลูกเต้า ขอ
เอาปลุกขึ้นได้
อืม
เออเฮ็ดสร้างแนวใดสิได้สิดีแนวใดสิหั่งสิมี
ถูกต้องปองดองอะได้บาดนี้
ให้ถูกต้องปรองดองกันได้นับแต่นี้ต่อไปบ่ให้ผิดให้เถียง
แต่นี่มา ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น
ภายหลังที่ น้องชายกับน้องสะใภ้ก็ได้สมบัติสมมาพ่อปู่แม่ย่าก็ได้ออกเดินทางไปต่อพี่น้องเนาะสิไป อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยแล้วก็สิไป อำเภอภูเรือเนาะแล้วก็สิพาเพิ่นไป ในตัวจังหวัดเลย มันตอนนี้ก็มาฮอดหมู่บ้านเผ่าตังเลืองแล้วพี่น้องเอ้อเมื่อกี้บ่าวสักจิตเห็นรถบ่าวบุญนำเนาะ บ่าวบุญนำต้องอยู่แถวนี้
บอกกันแน่ซะนะ
เดี๋ยวค่อยว่าแล้ว
เนี่ยตั้งพากันไปยัง
เพิ่นเป็นอันเผาตองเลือง
สบายดีเด้อแม่เด้อ สบายดีแม่
อืม อันนี้แม่นบุญนำ
อัน
แม่แม่น้องอันนั้นนะ แม่น้องเต้านะ
เอ้ยแม่น้องเต้านะลูก
สบายดีเด้อลูกสบายดีเด้อเออ น้องเต้าไปลิ้นน้ำมันอันนิวเยียร์ก็ เออ
สบายดี
แดงเพิ่นว่าอยากเห็นเจ้า
เนี่ย
เอ้ยเจ้านี่นะเจ้าเจ้าอยู่นี่แน่
เออ
บ่อันนี้เอื้อย
อันนี้เป็นเอื้อยคนนี้
นี่ นี่เมีย
น้ำมันนี่นะหมู่กัน
น้ำเด้อ
โอ้มาเชื่อสาวลีอยู่นี่เนาะ
เออสบายดีเพิ่นเด้สบายดีเพิ่นเด้
ไปดีลี
เออ
สาวลีผู้งามเด้อ ผู้งามห้องเพลงม่วนอีก
เออ
แก้ว
ซื้อแก้ว <laughs> โมแม่น
แม่น
ซื้อหนูแดง
แดง
เออ อีแก้วแล้วแม่นเมียอันไอ้อีแก้วพุ่น
มาอยู่น้ำเผาเนาะอันเนี้ย บ่เคยอยู่ ป้าดกี่มือบอกกัน
โอ้ได้เจอสาลีเนาะยังตามพ่ออยู่ผม เพิ่นว่าอันกันหมอๆนะว่าอยากอยากไปเบิ่งบ่เขาต้องเรื่อง
คันบัดบัดก็มากับพาแว่คันบ่เฝ้านะ
ไปส่งเพิ่นอยู่เวียงเลยนี่
โอ้ เอาแล้วเจ้ายังสิข้ามสิขัน
ข้ามอยู่สนคามนี้ไปนอนเชียงคานมาแล้ว
อืม ของกินติดปาก
เออ
เอาแล้วแล้วไปนอนสนคาม
นอนเชียงคาน
เออเชียงคาน
กลับมา
บ่อนเฮาไปนอนแหละ
โอ้สิไปเที่ยวบนเฮาไปนอนท่าน โอ้อยู่อ่า นี่ก็ ลืมเลยชื่อน่ะ
เชียงคาน สิไปนอนอยู่ในเมืองเอา
อ๋อ พาเพิ่นไปย่างถนนคนเดินได้น่ะ บ่ได้ไปจากเออค่อยไป
ไปเถอะ
ไปที่นี่เนาะ แล้วก็พาไปสกายวอล์กเลยเด้อสกายวอล์กเลย
บ่ได้แว่พี่น้องเนาะเนื่องจากว่า ย่านข้ามด่านบ่ทันเด้เพราะว่าสิได้ไปเฮ็ดอันบัตรอันนั้นอยู่
เดินทางปลอดภัยเด้อจันเด้อ
โอเคโอเค
เดินทางปลอดภัย
ปลอดภัยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอีกแล้วบ๊ายบาย
สาลีลงกับยา ไปกันเด้อสาลีเด้อ เป็นลมกันสาลีกับแม่บาวสุจิต เราไปสร้างถามเลยพี่น้องสาลี
ไปเยี่ยเลย ไปเยี่ยเลย
สบายดีท่านผู้ชมนะ
สบายดีประชม
เอ่อสติ๊กอยู่ใส่
อ้าวใช้ติ๊กอยู่หุ่นหลักนี่
หลักนี้
เออ
โอ้ อ่ะจ้า
โอเคจันเดินทางปลอดภัยจัน
เอ๊
เอาโชคดีจันนะ
โชคดีโชคดี
ฉันไม่มีใคร ที่เข้าใจ ใจฉันทุกวัน มีแค่เธอ ทุกคืนที่เหงา ในใจฉันต้องการเธอเธอเป็นคนเดียวที่ใจฉันตามหา ใจฉันมันหวัง ว่ามีเธอตลอดไปแม้จะเหนื่อยล้ามันก็ไม่
ตอนนี้เบา สักจึกมา ฝากรถอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เออ ราคาฝากอะ
มาเราที่รถให้
โดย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 ขอบใจขอบใจ
โฆษณาให้ได้
โดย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 เด้อมาฝากกับเพิ่นมา มีเดินกวางควางพี่น้องเนาะแล้วก็ มีบอลมุ่งบอลยังเนาะปลอดภัย อุ้ย ตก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  ตอนนี้กำลังสิข้ามด่านพี่น้องให้แม่ให้ สาวครูเฮ็ดบัตรข้ามด่านตอนนี้สิข้ามอยู่ที่ด่านท้องถิ่นสารคาม เชียงคาน แวะซื้อของฝากให้พี่น้องทางเชียงคานเนาะอาโลกนะ ฮะ ตอนนี้กำลังสิข้ามด่าน
เบิ่ง
ฉันมีแต่เธอ เธอเธอไม่มีใครมาแทนได้ฉันมีแต่เธอ
สี่ สิบค่าเฮือละผู้หนึ่งสามสิบพันกีบพี่น้องอ่ะขอบใจอะไร เดี๋ยวลงเด้อ อยู่ดีมีแห้งปีใหม่สามใหม่ โดยโดยโดย
เบี้ยน
ตอนนี้กำลังสิข้ามท่าเรือแล้วพี่น้อง ตอนนี้มาถึงท่าเรือแล้วเด้อ ฮัลโหล ตุกพี่น้อง นี่แหละถนนคนเดินนะ เดี๋ยวมื้อแลงเราค่อยมาย่าง สวัสดีครับพี่ อันนี้คือเจ้าของบ้านพัก เอ่อต้นโค้งพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำกัน สบายดีบ่เอ้ย
สบายดีจ้าเป็นยังไงบ้างสบายดีบ่
สบายดีสบายดีอ่าสบายดีมื้อนี้โอ้ยพอรถตุกตู้ใจเออรถตุกตุกใจดีพี่น้องเพิ่นบริการนำเที่ยวอยู่เชียงคานน่ะชื่อหยังบ่ลุง
สบายดีสบายดีเออ ตาคำแหง
ตาคำแพง
เออตาคำแหง
โอ้ขอเบอร์โทรแด้บัดหาพี่น้องได้ไปได้มานี่พอได้โทรหาเจ้านะ
ได้ มีหลายเบอร์
ตามนี้เลยเนาะ
ครับครับนั่นแหละตามนะ
อ่านี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะพี่น้องฟังไทยฟังลาวผู้ใดได้มา อ่าทางเชียงคานเนาะติดต่อเพิ่นได้เนาะเพิ่นบริการรถตู้นำเที่ยวเนาะ
เออ เออเออ
อ่าเบอร์โทรตอนนี้ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สามก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามาถามหาก็ได้เนาะซื้อ
ตาคำแหง
ตาคำแหงเนาะพี่น้องว่าเพิ่นประจำอยู่ท่าเรือ
เออ
อ่ะ อ่ะขอบใจหลายๆเด้อ
มื้ออื่นถ้าจะไปเที่ยวก็นี่แหละให้โทรทางไอ้เจ้าของนี่โทรให้เพราะมีรถหลังคามีรถใหญ่เด้อ
ได้ได้ได้ ได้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  ครับครับ
เออถ้าเพิ่นจะไปเที่ยวมื้ออื่นน่ะ เขาไปสกายวอล์กแก่งคูบ้านติดดิน ภูควาย
เดี๋ยวป้าต่อไว้ให้ก็ได้
ຫຼືວ່ານີ້ເຢຍຊິນອນນອກເນາະ ນອນກັບແມວເດີ້ ມັນໜ້າຮັກບໍ່
ໜ້າຮັກ ຄົນມັນບໍ່ຫຼຸດເລີຍ
ມັນຊື່ຫຍັງກໍ
ເພິ່ນບອກ
ເອີພີ່ນ້ອງ ຊຽງຄານກັบบรรยากาศ อาปูกับยาพาป่ายางพี่น้อง บรรยากาศยามแลงแคมคานพี่น้อง เงินฟังประเทศลาวพี่น้อง ฝั่งนี้แม่นเชียงคานฝั่งนั้นแม่นสะนะคาม นี่พี่น้อง วัดศรี วัดศรีคุณเมือง
จะเข้าไปแข่ง
เฮ้ย นี่คือวัดสไตล์ ศิลปะล้านช้างพี่น้อง เห็นเณรบ่ได้พี่น้อง เห็นเณรบ่ได้ มาปอน อาเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญสาธุลูกว่าเฮ็ดบุญ โอ้มีเงินหลายบ่ลูก โอเค อ่า เออ
นี่เขายังใส่บาตรที่นี่
แม่น
จุ่มจำเจ้า จันเจ้า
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 อืมแล้วก็จับมือแน่ บาตรที่นี่เล่าได้นะเบิ่งหน้านะ
ฮะ
กล้องซุ่มพออยากได้กล้องซุ่ม
โอ้เลยสิเอาตั้งแต่แนวนี้เนาะนางนี่เนาะ
ก่อนว่า
จุดนี้ก็สิเป็นหมองเพิ่นมักถ่ายรูปพี่น้องเนาะเป็นเพื่อนอนุรักษ์ นี่นิวเยียร์ซื้อแล้วพี่น้องสองอย่างแหละ แซ่บบ่แซ่บบ่ ชิมมึงดู ขอชิมเลยแซ่บบ่ ชิมเลย อืมเด้อ อืม
อ๋อกินไปแล้วเหรอ
สองปูเด้แม่ก็สิกิน
สุพรรณนะมาซื้อกินเลยไป พ่อแห้งเดี๋ยว
เด่นนั่งเอ้ย เออ ห้องต้นตาล
ได้หมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะ ลูกชกลอยแก้วค่ะเป็นผลไม้ป่าค่ะอร่อยนะคะ เป็นของใต้ค่ะของ
สุดนะ
อืม
ไปกินหมดเลยได้
ยังยัง เออ อันนี้ตัวนี้ยางก่อนแล้วก็มาเรื่อยๆสินะเขาก็เห็นตัวฉันขอบอก
นิวเยียร์กับม้าเลยพี่น้องเห็นกันบ่ได้แล้ว
ค่อยๆได้มา เอาได้มา
นะ ถือมองมันเดี๋ยวกิน เอาตัวสั่นมาไหม
ปูปูโซละร้อยจ้ะ
บรรยากาศดีพี่น้องมาฮอดแล้ว อาหารแรงพี่น้อง
สแกนเอาได้ปะ
ได้ อาหารอาหารหลวงพระบางพี่น้อง เพื่อนหลวงพระบาง กินข้าวพี่น้อง ข้าวนำกันเด้อ บรรยากาศแคมป์คลองพี่น้อง บ้านต้นโขง เชียงคาน สำหรับคลิปนี้ก็ซีมีแต่เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขออวยพรอวยใจให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง เจ็บอย่าได้ความไข่อยามีอ่ะเสียดายไขมัน
ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน sakjeuk มาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่เพื่อเป็นกำลังใจ